ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะนะครับผมเพิ่งกลับมาจากวัดพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะวันนี้ มีของดี rare item แต่ที่ต้องบอกว่าพิมพ์นี้หายากสุดแล้วก็เล่นหากันแพงที่สุดนะ วันนี้นะผมได้มา เช่าจากหน้าวัดมาองค์ละหมื่นเจ็ดครับ ทุกท่านนะครับ องค์ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทฟังไม่ผิดครับนะ ได้มาแค่ห้าองค์ราคาแรงมากๆวันนี้นะจะแบ่งท่านนะองค์ละ สองหมื่น นะแบ่งท่านองค์ละ สองหมื่น ราคาวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้คือวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับถ้าวันอื่นไม่ต้องทักมาถามราคานี้นะครับนี่ให้ดูปฏิทินเสียก่อนนะครับนี่นี่คือ วันนี้สิบห้าพฤษภาคมนะครับนี่นะอ่ะโอเคนะขออนุญาตผ่านนะครับวันนี้วันที่สิบห้าเดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนราคาวันนี้นะครับ นะฮะ สิบห้าพคนะครับ สองห้าหกเจ็ดครับผมอ่ะนี่คือ วันนี้นะครับเวลานี้ ให้ องค์ละ สองหมื่น นะฮะ สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นไปนะไม่ต้องถามหาราคานี้นะครับอ่ะ อ่ะ สองหมื่น นะครับ นี่นะครับ ให้ราคานี้นะครับอ่ะมาดูกันครับทีละองค์ครับมีห้าองค์ครับนี่คือ พิมพ์ที่หายากที่สุดครับ ฐานสูงมีกระเดือกนะครับเหตุใดจึงหายากนะครับเพราะว่า สามร้อยองค์จะเจอสักหนึ่งองค์นะครับสวยจัดลูกค้าดู ผมกัดฟันเช่ามาเลยองค์หมื่นเจ็ดวันนี้หน้าวัดสวยๆครับ เนี่ยฐานสูงครับลูกค้าดู นี่นะครับดูฮะ มีกระเดือกสวยๆครับให้ดูทีละองค์ครับ องค์ละสองหมื่นนะครับ ราคาวันนี้นะครับสิบห้าพฤษภาคม นะสนใจแจ้งมาเลยครับท่านไหนอยากได้องค์ไหนแจ้งมาครับราคาวันนี้ นะนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอ่ะดูก่อนนะครับ ให้ดูทีละองค์นะนี่ผมใส่ถุงไว้ นี่เขียนเลขไว้อยู่อ่ะอันนี้ถุงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ถุงที่ห้าเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงที่หนึ่งให้ท่านดูก่อนนะครับ นี่นะครับฐานสูงมีกระเดือกครับดู โอ้โห ราคานี้ชั่วโมงนี้ครับ เอาให้ไวครับ วันพรุ่งนี้ถามราคานี้ไม่ได้แล้วนี่นี่กระเดือกตรงนี้เห็นไหม นี่คือกระเดือกครับ องค์หมื่นเจ็ดนะผมกัดฟันซื้อมานะครับนี่ นี่องค์นี้ผิวอมทองคำเลยเห็นไหม ผิวแก่ทองเลยนะครับ โหสวยจัดอยู่ใต้ฐานนี่รอยตะไบก็รู้เลย นะ ดูครับ หน้าสวยๆครับวันนี้ นะครับอ่ะองค์แรกไปก่อนนะครับองค์แรกก่อนนะฮะนี่นี่คือองค์แรก เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านดูนะฮะ อันนี้องค์แรกนะครับ นี่คือองค์แรกนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับส่งเข้าประกวดครับหมายเลขหนึ่งตูมตามรีวิวพระส่งเข้าประกวดครับ ใครจะรับราคาวันนี้ สองหมื่น บาทส่งให้ฟรี นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พระนะครับไม่ได้ คือต้องบอกว่าพระหายากนะไม่มีหมุนเวียนตามตามทั่วไปแล้วเนื่องจากว่านะคนมีกระตังนะ ผมผมจะเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเนี้ยนะมีพวก อ่าที่เป็นคนมีมีมีเงินน่ะมีกระตังเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขามาเช่าผมทีละสองสามแสนนะครับนะ แล้วพระมันจะไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดท่านต้องเข้าใจว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเงินนะเงินเขาเย็นนะครับเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินท่านจะไปให้เขาสิบล้านเขาไม่ขายหรอกเขาเก็บไว้อยู่จนชั่วลูกชั่วหลานเขานั่นแหละ นะครับทีนี้เมื่อไม่มีการซื้อขายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับมันไม่มีของหมุนเวียนในท้องตลาดเพราะนั้นแล้ว ก็จะราคาสูงขึ้นนะครับบางคนถามว่า แล้วไม่เห็นมีเซียนพระชื่อดังคนไหน ออกมาให้ความคิดเห็นออกมารับประกันอย่างนั้นอย่างนี้ ผมถามท่านกลับว่าถ้าเขามารับประกันปุ๊บเขาจะได้อะไรครับ เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ในเมื่อวันที่เขาไปวัดวันที่กรุแตกเขาเสนอเงินห้าสิบล้านให้ทางวัดเพื่อที่ว่าทางวัดไม่ต้องเอาพระให้ใครเขาขอเหมาไปหมดจากวัดในราคาห้าสิบล้านบาท แต่ทางวัดเขาไม่ยอมเพราะนั้นแล้วเซียนเขาก็ไม่โอเคแล้วนะนี่คือเหตุผลประการแรกเลยนะครับ ต้องบอกกันว่านะ เมืองไทยเรานะเราพูดกันง่ายๆลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องโลกสวยนะใครมีผลประโยชน์คนนั้นเขาก็ว่าดีนะไม่มีผลประโยชน์เขาก็ว่าไม่ดีอันนี้เราเรียนพูดกันตามตรงนะท่านก็รู้ พวกท่านก็อยู่ในวงการพระมา ยี่สิบสามสิบ ปีนะผมอยู่มาสิบปีผมอาจจะอาวุโสน้อยกว่าท่านท่านรู้นะท่านรู้หมดแหละฮะผมไม่ต้องบอกท่านหรอกท่านรู้หมดนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะ ผลประโยชน์อยู่ที่ใครคนนั้นเขาก็ว่าดีแหละครับนะพูดกันตรงเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมพูดไปเช่นเนี้ย แล้วมันจะมีดราม่าถล่มโจมตีผมมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็กราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยแล้วกันนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดให้มันแตกแยกกันแต่เพียงผมมองว่า ก็ผมไปสัมภาษณ์ทางวัดมาเขาก็บอกว่าเซียนเนี่ยมาขอเหมาไปห้าสิบล้าน เหมาทั้งหมดเลยทั้งหลวงพ่อคายหลวงพ่อเดิมทั้งวัดปิตานะทุกแบบทุกพิมพ์เนี่ยขอเหมาหมดเลยห้าสิบล้านแต่ทางวัดเขาไม่ยอมเขาบอกว่าอยากให้พระเนี่ยกระจายไปสู่ชาวบ้านนะฮะแล้วตอนนี้พวกผมก็ก็กำลังตามเก็บจากชาวบ้านนะแล้วตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ขายหมดแล้วนะมันจะไม่มีของมาหมุนเวียนในตลาดนะแล้วตอนนี้ที่ผมส่งอยู่ตอนนี้ที่เขาเช่าผมไป ครั้งละสิบองค์ยี่สิบองค์ก็มีแต่คนมีเงินก็เป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจ คือคนเหล่านี้เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินผมเรียนให้ทราบก่อนนะ เมื่อเขาไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินท่านจะให้เขาสิบล้านสิบล้านเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วถูกไหมฮะเขาเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานเขาบางคนเป็นเช่นนั้นนะครับทีนี้เมื่อไม่มีการหมุนเวียนตามท้องตลาดราคาพระก็จะขยับขึ้นนะครับผมเช่ามาวันนี้องค์หมื่นเจ็ดครับหน้าวัดครับวันนี้สิบห้าพฤษภาคมครับนี่ให้ท่านดูนะครับองค์หมื่นเจ็ดครับผมกัดฟันซื้อมานะไม่มีใครเอาวันนี้ไม่เป็นไรนะผมเปิดสองหมื่นนะ ผมเปิดสองหมื่นผมเอากับท่านแค่สามพัน ผมเปิดสองหมื่นนะวันนี้ท่านไม่เอาไม่เป็นไรนะวันพรุ่งนี้สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นไปท่านไม่ต้องถามราคานี้นะไม่มีสองหมื่นนะสองหมื่นกลายเป็นอดีตนะครับขออนุญาตเปลี่ยนแปลงตามระบบทุกอย่างนะผมจะเช็คออนไลน์จากในกลุ่มว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับแล้วผมก็จะเปิดตามนั้นนะไม่มีสองหมื่น สองหมื่นคืออดีตนะสองหมื่นคือราคาวันนี้นะสองหมื่นคือราคาวันนี้แบ่งได้แค่สี่องค์ผมมีห้าองค์ผมจะเก็บไว้หนึ่งองค์นะครับผมจะเก็บไว้หนึ่งองค์ผมแบ่งท่านได้แค่สี่องค์เท่านั้นท่านจะรับองค์ไหนท่านแจ้งมาองค์ละสองหมื่นราคาวันนี้นี่คือองค์ที่หนึ่งครับนี่เรียนให้ทราบเลยนะลูกค้า นี่เห็นนะ นี่นะครับ อ่ะให้ท่านดูดูแบบนิ่งๆนะใจเย็นนะครับดู ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ฐานสูงครับสวยๆนะผิวสวยๆผิวแบบ นะครับนี่คือเนื้อทองดอกบวบนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขาเป็นวิศวกร นะเขาเอาไปส่องกล้อง วันนั้นผมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู ผมไปแคปรูปมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เป็นรูปที่เขาใช้ กล้อง เขาเรียกว่ากล้องอะไรนะฮะกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะฮะนี่นี่นี่ เขาขยายออกมาเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมเขาใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ ขออภัย ขยายออกมานี่ นี่เนื้อเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยนี่นะครับ เขาใช้กล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะขยายออกมานี่นี่เนื้อพระเป็นแบบนี้เลย นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับนะโหนะ ของเก่าแก่ของโบราณอายุเป็นร้อยปีครับพระหลวงพ่อเดิมแท้และทันออกปีพศสองพันสี่ร้อย หกสิบแปดครับนะท่านลองคิดดูว่า ถ้าวันนั้น เซียนเขาเหมาไปห้าสิบล้าน แล้วทางวัดให้เขาไปท่านว่าวันนี้ท่านยังจะจับต้องได้หรือไม่ องค์ละหมื่นท่านยังจะซื้อได้หรือไม่ท่านลองคิด จินตนาการเล่นๆนะฮะท่านลองจินตนาการเล่นว่าถ้าวันนั้นเนี่ยทางวัดให้เซียนเราไปหมดห้าสิบล้านบาทวันนี้ ท่านยังจะจับได้ไหมองค์ละหมื่น ท่านยังจะเช่าหาได้ไหมท่านลองคิดดูเล่นนะท่านท่านอยู่ในวงการพระมามากกว่าผมท่านอยู่มานานกว่าผมนะผมอยู่แค่สิบปีท่านอยู่มามากกว่าผมยี่สิบสามสิบปีท่านวิเคราะห์เอาแล้วกันนะครับนะผมเรียนให้ท่านทราบนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าคนที่มาสั่งผมเยอะๆเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเขาบอกว่าราคาไม่เกี่ยงขอแค่สวยเขาถูกใจเขาเอาหมดนะตอนนี้มันจะไม่มีพระแล้วที่หมุนเวียนอยู่ในตอนเนี้ยตามชาวบ้านเนี่ยในชาวบ้านเนี่ยจะไม่มีพระแล้วนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนั้นนะท่านรีบเก็บ เก็บได้เก็บนะผมใช้คำนี้แล้วกันเก็บได้ให้รีบเก็บนะท่านไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยตูมตาม เช่าผมไปตั้งแต่วันแรกพันห้าอยากจะเอามาปล่อยคืนเอามานะผมรับหมดนะครับจะจะเตี้ยจะสูงรับหมดเลยนะ ถ้าผมไปต่อได้ผมอ่าผมเช่าแล้วผมเอาไปต่อได้ผมเช่าหมดนะท่านเสนอราคามาได้เลยแต่ถ้าท่านเสนอราคามาแรงแล้วผมไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่เอาไงนะนะครับต้องต้องเรียนให้ทราบอย่างนั้นก็มีหลายท่านที่ที่เช่าผมไปวันแรกพันห้าเอามาเอามาเอามาปล่อยคืนผมก็หลายคนผมก็รับหมดผมรับหมดเลย ไม่ว่าท่านจะไปเช่าจากใครถ้าผมดูแล้วแท้นะผมรับหมดนะครับขอแค่ราคานั้น เป็นราคาที่ ผมไปต่อได้ก็แค่นั้นเองนะอย่างองค์นี้ห้าองค์เนี่ย rare item อยู่แล้วนะ ผมไปต่อไม่ได้ผมก็เช่าเพราะอะไรผมชอบนะต้องเรียนก่อนผมชอบนะผมเอาไปส่งเลี่ยมไว้นะองค์เนี้ยห้าองค์เนี่ยถ้าไม่มีใครเอาพรุ่งนี้ผมก็จะไปเลี่ยมไว้แล้ว นะมีชุดหนึ่งที่ผมไปเอาไปส่งเลี่ยมไว้นะครับแล้วก็ยังยังยังไม่เสร็จนะครับห้าองค์นี้นะถ้าใครจะเอาผมก็จะเอาไปส่งอ่าถ้าใครถ้าไม่มีคนเอาวันนี้นะฮะผมก็จะเอาไปเลี่ยมเก็บไว้เก็บผิวไว้เลยนะครับนั่งยิ้มรอเลยละฮะนะในชั่วโมงนี้นะใครจะเอานี่คือองค์ที่หนึ่งนะครับ ก็เอาไปองค์ละ สองหมื่น บาทราคาวันนี้ครับวันนี้วันที่ สิบห้าพฤษภาคมนะครับอ่ะ มาดูองค์ที่สองครับนี่ ถุงที่สองนะองค์ที่สองนะครับอ่ะแกะให้ดู นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์แรกเข้าเข้าถุงก่อนเดี๋ยวหลงกันนะองค์ที่หนึ่งอ่ะเข้าถุงที่หนึ่งเรียบร้อยนะฮะนี่นี่นี่เลขหนึ่งนะชัดเจนนะครับอ่ะมาดูองค์ที่สองครับถุงที่สองนะ นี่คือองค์ที่สองครับ มีกระเดือกชัดเจนครับลูกค้านี่ มีกระเดือกชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม สวยๆนี่เห็นเห็นกระเดือกไหมครับนี่ นี่นะนี่นี่เห็นนะนั่นแหละครับ ฐานสูงครับลูกค้านี่ฐานสูงมีกระเดือกครับ นี่นะครับ ไหลชิดๆแบบนี้เลยสวยๆนะครับ ฐานสูงมีกระเดือกนะครับ ท่านไหนจะเอาไปเก็บไว้ ติดต่อมาครับอ่า ราคาวันนี้ครับนี่คือองค์ที่สองนะครับหมายเลขสองนะครับ มีกระเดือกที่สวยครับหมายเลขสองครับองค์นี้ ท่านไหนจะรับแจ้งมาครับ อาจจะมืดมืดนิดนึงนะครับ นะนะครับอ่ะโอเคนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูทีละองค์นะใจเย็นๆนะครับ ผมให้ท่านดูผ่านอันนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะหมายเลขสามครับองค์นี้ หมายเลขสามเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ท่านดูทีละองค์นะฮะ โอ้ยองค์นี้ กระเดือกแบบว่าโอ้โหท่านดูฮะ องค์นี้ นะ องค์ที่หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนะหมายเลขสาม ผมว่าหมายเลขสามองค์นี้สุดจริงๆนะดูกระเดือกซะก่อน โอ้โหหมายเลขสามฮะ นี่นะหมายเลขสามนะครับ โอ้โห สวยนะครับอ่ะโอเคนะครับมาดูหมายเลขสี่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเราดูไปแล้ว นะหมายเลข ห้าเราดูไปแล้วก็หมายเลขสี่ก็เป็นหมายเลขสุดท้าย นะครับนี่คือหมายเลขสี่ครับ โอ้กระเดือกชัดๆเลยลูกค้าดู สวยมากนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ท่านดูเริ่มจากหมายเลขสี่ก่อนแล้วกันเอาหมายเลขหนึ่งก่อนดีกว่าลูกค้านะหมายเลขหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวส่องกล้องให้ท่านดูนะครับ ส่วนฐานสูงที่ ที่เป็นฐานสูงที่ไม่ใช่อ่าเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ ไม่ใช่มีกระเดือกก็มีนะฮะผมได้มาเหมือนกันนี่นี่ท่านดู เห็นไหม เห็นกระเดือกไหมฮะนี่ เห็นกระเดือกไหมใต้คอเนี่ยชัดเจนเลย พระสวยมากเลยครับ นี่คือสวยสุดนะฮะ หาสวยกว่านี้ไม่มีนะครับนี่คือพระหล่อโบราณนะครับเนื้อทองดอกบวบนะครับมีกระแสทองคำวิ่งผ่านนะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเขาไปส่องกล้องดูแยกธาตุกันหมดแล้วฮะ ชัดเจนหมดแล้วครับนะท่านไม่ต้องถามมาความชัดเจนเขาชัดเจนหมดแล้วครับนี่ วันนี้พระอยู่ในมือตูมตามครับตูมตามไม่ใช่เซียนดังครับ ตูมตามไปแค่ชาวบ้านธรรมดาครับราคามันเลยเท่านี้ครับถ้าลองจินตนาการดูว่าถ้าพระเหล่านี้อยู่ในมือเซียนใหญ่เซียนดังมันจะราคานี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดวันนั้นเขาได้ไปห้าสิบล้านทั้งหมด ป่านนี้จะเป็นอย่างไรถ้าลองจินตนาการดูนะ อันนี้คือชาวบ้านได้นะครับราคาชาวบ้านนะครับ ไม่ได้แรงนะครับต้องเรียนก่อนนะถ้าลองจินตนาการดูนะ คิดเล่นๆนะครับว่าถ้าวันนั้นนะรับวัดรับเงินห้าสิบล้าน แล้วก็ส่งพระทั้งหมดให้กับเซียนนะครับแล้ววันนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าลองคิดดูคิดเล่นๆนะครับคิดเล่นๆนี่ผมไม่ได้แบบมาสร้างความแตกแยกให้ท่านทะเลาะกันนะ คิดเล่นๆเฉยๆนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่คือ องค์ที่หนึ่งนะดูหน้าตาซะก่อน องค์ที่หนึ่งนะครับ นะครับนี่สวยๆไหมสวยไหม สวยไหมถามใจเธอดูครับฐานสูงมีกระเดือกหายากสุดครับหายากกว่าฐานเตี้ยมีกระเดือกอีกนะฮะ สามร้อยองค์จะเจอสักองค์ครับ rare item สุดๆครับไม่มีใครอยากออกละชั่วโมงนี้ สามสี่หมื่นมีแน่นอนครับหน้าวัดวันนี้ผมไปถามเข้ามาครับเขาออกกันสามหมื่นพันทิปตั้งรับองค์ละสองหมื่นห้าครับ เนี่ยท่านไหนไปพันทิปลองไปดูได้เลยเขาตั้งรับกันองค์สองหมื่นห้าครับอ่ะ องค์ที่หนึ่งครับผ่านไปครับขออนุญาตเก็บครับ ต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนะฮะดูกันนะครับ นี่นะฮะ อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะฮะมันก็ได้เท่านี้แหละนี่องค์ที่สองนะครับ เห็นกระเดือกไหม นี่นะนี่นี่นะคอมีกระเดือกนะครับนี่ อาจจะไม่ชัดเท่าองค์แรกนะแต่คำว่าหลวงพ่อเดิมชัดมากนะองค์นี้ ผิวสวยมากนะครับ นี่ ท่านไหนอยากจะดูภาพนิ่งก็แจ้งเข้ามานะดูแล้วมันไม่ชัดก็ดูภาพนิ่งก็ได้ อาจจะมืดนิดหนึ่งนะใส่กล้องผมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะมันมืดนิดหนึ่งนะลูกค้า อ่ะประมาณนี้นะครับมันมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะ อ่าต่อไปองค์ที่สามแล้วกันนะองค์ที่สามนี้เด็ดนะ ที่สามนี้เด็ดมากนี่คำว่าหลวงพ่อเดิมชัดเจ๋วเลยนะ ถ้าดูกระเดือกท่านดูกระเดือก โหท่านดูกระเดือกคอ แล้วดูหน้าดูจมูกครับดูกระเดือกคอ โอ้โห นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยจัดเลยผิวแบบ กระแสทองคำวิ่งผ่านเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะองค์เนี้ย ท่านไหนได้ไปลองเอาไปล้างน้ำมะนาวดูนะ ท่านจะเห็นองค์พระเป็นสีทองคำเลย เนี่ยเห็นนะ เห็นกระเดือกไหมฮะเนี่ย นะกระเดือกนะฮะนี่ อ่ะโอเคนะครับองค์ที่สามมาดูองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะฮะ องค์นี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะองค์ที่สี่เนี่ย นี่ ลายชื่อตัวหนังสือหลวงพ่อเดิมชัดมาก นี่ก็ติดชัดเหมือนกัน องค์นี้อุ๊กระเดื่องกระเดือกใหญ่มากเลยองค์นี้ นี่นี่เห็นไหมโอ้โห พาดูฮะ กระเดือกบนเริ่มฮะองค์นี้องค์ที่สี่ฮะเนี่ย โอ้โหองค์นี้จัดมาก จัดว่าเด็ดครับองค์นี้กระเดือกใหญ่มากเลย เนี่ยท่านดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยนะ เห็นไหม เอียงข้างดู โอ้กระเดือกใหญ่มากองค์นี้องค์ที่สี่นะนี่องค์ที่สี่นะฮะ กระเดือกใหญ่มากเลยครับ อยู่ด้านหลังนิดนึงฮะ กระเดือกใหญ่มาก นี่ครับ องค์นี้ติดใจมากเลย นะครับโอเคนะครับองค์สุดท้ายครับองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้านะฮะ ดูหน้านิดหนึ่ง ดูคำว่าหลวงพ่อหน่อย องค์นี้จะมีคราบกรุหนาหน่อยนะฮะ ใครชอบแบบคราบกรุหนาๆก็ต้ององค์นี้แหละ กระเดือกอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เท่าองค์เมื่อกี้นะ แต่ยังเห็นอยู่นะครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ เห็นกระเดือกไหมฮะ นี่นะนะนี่นะ สวยนะครับนี่โอเคนะครับ ผิวนี่ก็สวยครับ สนใจจัดได้เลยครับราคาวันนี้วันเดียวนะ สองหมื่นนะครับ ไม่เอาวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนราคาครับอีกราคาหนึ่งครับ แล้วแต่ท่านครับแล้วท่านสะดวกนะอ่ะท่านไหนชอบ องค์ไหนก็แจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรนะตัดคลิป อ่าคือคลิปเนี้ยผมจะให้ลงแค่แค่องค์ที่มีกระเดือกแล้วกันเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ ซูมให้ดูกระเดือกใกล้ๆนะครับ นี่เห็นนะนี่นี่ตรงนี้ คือกระเดือกองค์ที่หนึ่งนะครับนี่นี่เห็นนะ มองเห็นไหมเอ่ยนะนี่คือกระเดือกนะฮะให้ท่านดูกันใกล้ๆครับคลิปนี้ผมจะให้ดูเฉพาะฐานสูงมีกระเดือกแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปถัดไปจะให้ดูเป็นฐานสูงที่ไม่มีกระเดือกนะแล้วก็เป็นหลวงพ่อคล้าย นะก็แยกคลิปกันไปจะได้ดูง่ายๆไม่งงนะนี่ เห็นไหมเห็นกระเดือกไหมฮะนี่ชัดเจนนะนี่นะครับโอเคนะนี่คือองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะเห็นกระเดือกนะโอเคนะครับท่านเทียบกันดูว่าองค์ไหนกระเดือกมากกระเดือกน้อย เดือกเล็กกระเดือกใหญ่นี่องค์ที่สองนะฮะ เห็นกระเดือกไหม นี่นะ องค์ที่สองครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ตรงเล็บผมเนี่ยนะเห็นไหม นี่นี่คือกระเดือกองค์ที่สองนะครับอ่ะ องค์ที่สามครับให้ท่านเทียบกระเดือกเรา องค์ที่สามองค์นี้นี่เห็นนะ นี่ตรงนี้ครับนี่แต่ว่าองค์ที่สามนี่หน้าสวยนะเนี่ย นี่กระเดือกแต่องค์ที่สี่กระเดือกใหญ่มากนี่กระเดือกนะครับ มาดูองค์ที่สี่ครับเนี่ยองค์ที่สี่กระเดือกใหญ่มาก นี่ดูงี้ยังมองเห็นเลยหันมาโอ้โห เนี่ยท่านดูฮะ เห็นไหม นี่นี่นี่ตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ยนี่นี่ เหมือนเหมือนนิดหนึ่งนะฮะ มัน drop แสงอะกล้องมัน drop แสงนี่นี่ ตรงเล็บผมเห็นนะ เนี่ย กระเดือกมันเริ่มเลยนะ ตรงนี้นะฮะอ่ะโอเค องค์ที่ห้าครับผม ดูกระเดือกฮะ นี่นี่นะตรงเล็บผมเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่มีกระเดือกนะนี่นะครับ หายากนะพิมพ์อย่างเงี้ยเนี่ยองค์ที่สี่นี่ทีเด็ดมากเลย เนี่ยองค์ที่สี่เนี่ย เนี่ยกระเดือกใหญ่มากมองยิ่งเห็นเลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับท่านสนใจองค์ไหนท่านก็แจ้งเข้ามานะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่นะครับตามที่ท่านเห็นเลยนะอยากได้องค์ไหนก็แจ้งเข้ามานะส่วนท่านไหนอยากจะดู ฐานสูงที่ไม่ไม่มีกระเดือกก็เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะครับโอเคนะฮะสวัสดีครับ